สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยใครถ่าย ถ่ายไปทำไม แซน เฉลยใครเป็นคนถ่ายภาพแตงโม ยืนหันหลังบนเรือ ถ่ายทำไม ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราสาว แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ที่ตำรวจเตรียมสอบพยานปากสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ก่อนที่จะมีการแถลงปิดคดี อย่างไรก็ตามในโลกโซเชียลขณะนี้ ได้มีการแชร์ภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทและมีการอ้างว่าเป็นภาพถ่ายด้านหลังของแตงโมนิดา ขณะที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท โดยมีจุดสังเกตคือ ผ้าลูกไม้สีขาวที่หญิงคนดังกล่าวพันเอวไว้เพื่อปิดทับบอดี้สูทซึ่งภาพดังกล่าวถือเป็นภาพชุดใหม่ของแตงโมก่อนเสียชีวิตที่มีการปล่อยออกมาในโซเชียล จนตามมาด้วยคำถามของชาวเน็ตว่าหญิงสาวคนดังกล่าวใช่แตงโมจริงหรือไม่ ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน ที่สภ.เมืองนนทบุรี แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หนึ่งในผู้ต้องหาในคดี ได้เข้ามารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนเป็นครั้งที่สอง ตามเงื่อนไขการประกันตัว โดยแซนใช้เวลาในการรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนประมาณ สิบ นาที ก่อนลงมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า ตนได้เห็นภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ลงในทวิตเตอร์แล้ว โดยภาพดังกล่าวตนเป็นคนถ่ายเอง เพราะเห็นว่าสวยดีก็เลยถ่ายไว้ แซนยังยืนยันว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือจริง แต่จากภาพหากสังคมสงสัยว่าชุดที่ใส่สามารถฉี่ได้ท้ายเรือหรือไม่ ต้องถามกลับไปถึงคนที่บอกว่าทำไมถึงฉี่ไม่ได้เอง และภาพนี้ตนได้ส่งให้กับตำรวจและเพื่อนบางคน แต่ไม่รู้ว่าภาพถูกแชร์ไปได้อย่างไร และไม่ได้ติดใจที่มีภาพแตงโมหลุด ที่ผ่านมาได้พูดคุยกับคนบนเรือบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะคุยกับกระติก แต่จะไม่ได้คุยเรื่องคดี เพราะรู้กันอยู่แล้ว จึงเป็นการพูดคุยเรื่องเลื่อยเปื่อยทั่วไป ส่วนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ แม้จะมีอุปสรรคบ้าง เพราะยังเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับคดีนี้ แซนกล่าวว่าไม่กังวลใจที่ตำรวจเลื่อนปิดคดี แต่รู้สึกเบื่อ พร้อมทั้งยังฝากไปถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ทางตำรวจยังรอให้เข้ามาสอบปากคำเป็นปากสุดท้าย ก่อนแถลงข่าวปิดคดีในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ หลังไปแจ้งความที่กองปราบว่าตัวเองให้ความเท็จว่า เพื่ออะไรคะ ว่างเหรอคะ ที่ผ่านมาให้การตามความเป็นจริงทุกอย่าง มีหลักฐานพร้อม ยังไม่จบอีกเหรอคะ ที่ทำให้ทุกคนบนเรือต้องลำบากขนาดนี้ มันได้อะไรขึ้นมา พอเถอะค่ะ เหนื่อย เลิกหิว รู้ดีเหมือนอยู่บนเรือ แซนกล่าวต่อว่าตนยังรอวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ว่าจะปิดคดีได้หรือไม่ เพราะอยากกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ ส่วนประเด็นที่กระแสสังคมคดีนี้แรงมาก และมีหลายคนที่เข้ามาพูดให้ความเห็นถึงคดีนี้ จนเกิดเป็นกระแสมากมาย จนทำให้สังคมสับสน ตนได้มีโอกาสเห็น และก็มีคำถามในใจว่าต้องการอะไรกัน ซึ่งก็พยายามรู้สึกขำๆกับกระแสพวกนี้ รวมถึงไม่ได้กังวลที่สังคมจะจับตามองว่าตนเป็นพยานปากสำคัญ และเป็นคำตอบของคดีนี้ เพราะทุกอย่างที่พูดไปคือความจริง ส่วนที่มีชาวเน็ตเข้ามาด่าทอตนยอมรับว่าใช้คำรุนแรงจนไม่สามารถพูดออกอากาศได้ แต่อยากบอกว่าให้พอเถอะหยุดเถอะ และตนคิดว่าไม่ได้จะฟ้องกลับอะไร เพราะเข้าใจว่าเขาได้รับข้อมูลจากสื่อเป็นข้อมูลทางเดียว และตนไม่ได้รู้สึกโกรธ ยืนยันความจริงก็คือความจริง ขณะที่นายพรศักดิ์ วิพาทอาภานนท์ ทนายความส่วนตัวระบุว่า ได้มีการพูดคุยกับแซนในเรื่องของการฟ้องกลับสำหรับคนที่เข้ามาด่า แต่อาจจะไม่ได้มีการดำเนินคดี และจะดูเป็นกรณีไป ส่วนการเลื่อนแถลงปิดคดีไม่ได้กังวลใจ เพราะทางตำรวจจำเป็นต้องสอบนายอัจฉริยะที่ได้เข้ามาให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งต้องรอทางพนักงานสอบสวนสรุปว่าคดีจะออกมาในทิศทางใด มีรายงานว่าหลังจากนี้แซนจะเดินทางมารายงานตัวครั้งที่สามอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนปอตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ และโรเบิร์ตไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ จะรายงานตัวครั้งที่หก ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ